สวัสดีครับ ผมชาญชัย แสวงศักดิ์ ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมกฎหมายมหาชนเพื่อพัฒนานิติรัฐ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต โดยความร่วมมือและการสนับสนุนของสำนักงานศาลปกครอง ขอเสนอรายการข้อควรรู้ทางกฎหมายปกครอง และกระบวนการยุติธรรมทางปกครอง นะต่อจากคาบที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องเดิมคือ กรณีศึกษาคดีแอชตันอโศก ในตอนที่แล้วผมได้นำเสนอว่าศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาเช่นไร โดยที่คดีนี้มีตุลาการศาลปกครองสูงสุด ฝ่ายเสียงข้างน้อยเนี่ยจำนวน 19 ท่าน ขอทำความเห็นแย้ง ซึ่งเป็นความเห็นแย้งในข้อกฎหมายที่สำคัญ ผมเลยขอนำเสนอความเห็นแย้งของฝ่ายข้างน้อยนะฮะทางต่อไปนี้ การที่ประชุมใหญ่โดยเสียงข้างมากเนี่ยบอกว่าการที่รฟม.อนุญาตให้นำทางเข้าออกลานจอดรถซึ่งมีอยู่แล้วมาใช้ประโยชน์ของบริษัทอนันดาเนี่ยเพื่อประกอบการยื่นขออนุญาตก่อสร้างอาคารเนี่ย ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืน ความเห็นแย้งก็แย้งบอกว่า เวนคืนที่ดินมาเนี่ยเพื่อมาทำในกิจการของรถไฟฟ้า ก็ได้รฟม.ก็ได้ใช้ประโยชน์เอาที่ดินแปลงนี้เนี่ยแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกเนี่ยคือเป็นที่ทางขึ้นลงนะนึกออกไหมครับมีปล่องมีอะไรพวกนี้แล้วพื้นที่ส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อให้บริการผู้มาใช้บริการก็ทำเป็นลานจอดรถ นะแล้วก็มีทางเข้าออกสู่ถนนสาธารณะซึ่งมีอยู่แล้ว การดำเนินการตรงนี้เนี่ยรฟม.ได้ใช้ประโยชน์ในที่ดินดัดแปลงนี้เนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการเวนคืนแล้วในระยะแรก นะ ท่อนนี้ไม่มีปัญหาความเห็นแย้งก็แยก วิวัฒนาการของการใช้ประโยชน์นะช่วงแรกเนี่ยทำสมวัตถุประสงค์ทุกประการ นะ แล้วก็เมื่อมีลานจอดรถมีทางเข้าออกเนี่ยมันก็มีอยู่ตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบัน ตอนที่2เนี่ยของการใช้ประโยชน์เนี่ยที่มีปัญหา คือช่วงเวลาหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อบริษัทอนันดามาขออนุญาตใช้เนี่ยรฟม.อนุญาตให้บริษัทอนันดาเนี่ยปิดลานจอดรถเป็นเวลา30 เดือนเพื่อประโยชน์ในการก่อสร้างนะ ช่วงเวลานี้ความเห็นแย้งก็เห็นสอดคล้องนะครับว่าเป็นการดำเนินการที่ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการเวนคืน แต่หลังจากการก่อสร้างดำเนินการแล้วเสร็จนะฮะบริษัทนันดาก็รื้อถอนอะไรออกไปหมดนะฮะ ลานจอดรถทางจอดรถก็กลับสู่สภาพเดิม ผู้มาใช้บริการก็สามารถใช้จอดรถได้เหมือนเดิม ความเห็นแย้งก็เห็นว่าก็มันมีลานจอดรถอยู่แล้ว ทางเข้าออก นะฮะจากลานจอดรถสู่ถนนอโศกมนตรีก็มีอยู่แล้วนะที่กว้าง 13 เมตรเนี่ย นั้นการที่บริษัทอนันดาเนี่ย มีสิทธิ์ใช้ทางจำเป็นอยู่ก่อน 6.40 เมตร เพียงแต่ขอย้ายที่ตั้งจากที่เดิมมาไว้ตรงทางเข้าออกลานจอดรถเนี่ย แล้วก็ขอขยายความกว้างของทางจำเป็นเพิ่มขึ้นเท่ากับทางเข้าออก ตรงนี้ฝ่ายข้างน้อยก็เห็นว่ามันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการเวียนคืนนะฮะไม่ได้มีผลกระทบแต่อย่างใดนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยฝ่ายข้างน้อยก็เห็นว่าตามพรบ ของรฟม.เนี่ย การที่รฟม.จะดำเนินกิจการอะไรที่มันมีมูลค่าเกิน10 ล้านบาทเนี่ย จะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเสียก่อน เนื่องจากกรณีนี้บริษัทอนันดาเสนอค่าทดแทนเป็นวงเงิน 97 ล้านบาท ซึ่งมันก็เข้าข่ายที่จะต้องเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ เมื่อรฟม.ไม่ได้ดำเนินการในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดไว้นะแต่มันไม่ได้เป็นความบกพร่องทางกฎหมายที่ร้ายแรง ฝ่ายข้างน้อยก็เห็นว่าสามารถที่รฟม.จะไปดำเนินการให้ คณะรัฐมนตรีพิจารณาแล้วให้ความเห็นชอบนะดังนั้นเนี่ยจึงเห็นว่าถ้าหากว่าให้เวลา นะฮะผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย270 วันให้ไปดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ้าดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยก็ถือว่าการดำเนินการเนี่ยชอบด้วยกฎหมายแต่ว่าถ้าไม่ทำหรือทำไม่แล้วเสร็จภายใน270 วันอันเนี้ยก็จะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเพิกถอนไอ้ใบรับแจ้งนะ เสียงข้างมากก็เห็นอย่างนี้นะครับซึ่ง ในตอนต่อไปผมจะได้เสนอว่าผมมีข้อคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร แล้วก็จะมีข้อเสนอแนะว่าจะหาทางออกในเรื่องนี้อย่างไรสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ